สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง CHAKKAWAT นะครับ ตอนนี้เราพามากินส้มตำนะครับ แต่ว่าเราวันนี้ไม่ได้มากินแถวทุ่งนานะครับ เรามากินที่ไหนคุณโค้ช
บนดอยนะครับ
บนดอยเขาเรียกจุดชมวิวนะครับทุกคน ที่จริงไปกินที่แถวทุ่งนาก็ได้นะ แต่ว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศไง ผมพาทุกคนไปเที่ยวนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนนะครับ ก่อนจะไปกินส้มตำนะครับ แสงก็จะแจ้งแจ้งหน่อยนะครับทุกคน สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะ สวยงามนะครับทุกคน จุดชมวิวหรือว่าจุดกลางเต็นท์นะครับ จุดกลางเต็นท์เขื่อนแม่สวยหรือเปล่า ที่ว่าตอนนั้นเขาดาวกันนะ ดูครับ บรรยากาศโคตรดีนะทุกคน บวกกลับมากินส้มตำด้วยนะทุกคน มีที่กินเยอะแยะนะไม่กินนะครับ มากินตรงนี้นะครับ <laughs> ครับ เราจะไปสัมภาษณ์คุณโค้ชก่อนนะครับ คุณโค้ชครับสวัสดีกล้องหน่อยนะครับ วันนี้เรามาถ่ายที่ไหนนะ
ครับ ที่บนดอย
ที่ไหนนะครับ บนดอยไหนครับ
ดอยจุดชมวิวนะ
อะไรนะดอยอะไรนะ
จุดชมวิวใช่ไหม
จุดกลางเต็นท์
กางเต็นท์
แล้วเราทำไมถึงมากินที่นี่ครับวันนี้ <laughs> ไม่มีที่กินครับ
ใช่
ก็เลยมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มากินที่นี่ดีกว่านะครับ
ใช่ ใช่
มันได้บรรยากาศด้วยนะครับ ทุกคน บวกกับส้มตำแซ่บๆนะครับไป ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาให้ด้วยนะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมกับเพื่อนนะครับ ไป กินส้มตำกันดีกว่าเนาะ
ก็ เอามาไป
วันนี้ก็ส้มตำอีกแล้วนะครับทุกคนเจ้าที่เราก็ให้แล้วนะครับ ให้เมื่อกี้นะครับ
ครับ ครับ
หลังกล้องนะครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้ส้มตำนี้พิเศษแบบจัดหนักเลยนะครับ70 บาทครับทุกคนกับผัก
โอ้
อะไรนะ อันนี้ผักสลัดนะครับเอาไว้แต่งนะครับทุกคน
ผักสลัด
แล้วก็ผักบุ้งนะครับ แล้วก็วันนี้เรามี อะไรนะ มีหมูไว้มีไก่ด้วยนะครับ นี่นะครับไก่ปิ้งนะทุกคน เราจะเทตรงนี้เลยนะ ดูดิ น่ากินไหมคุณโค้ช วันนี้คุณโค้ชมาด้วยนะคลิปแล้วไม่มีใครกินด้วยนะ
พอดี
ก็เลยต้องกินคนเดียวนะครับ
ติดงานนะครับเลยไม่ได้มา
ช่วงนี้เพื่อนเขาติดงานนะครับ ใช่ไหมติดงานใช่ไหม
ใช่ใช่
งานอะไรนะคุณโค้ช
งาน ผมเอาเครื่อง เสียงอะไรไปตั้งที่นู่น
เหรอ เครื่องเสียงเหรอ
จะเป็นดีเจนะครับตอนนี้
อ๋อเป็นดีเจเหรอ
<laughs> ดีเจ
ผมเป็นดีเจ ที่คลื่นวอเตอร์ไนนะครับคลื่นวอเตอร์ไนเรดิโอเอ็มคอร์ดนะครับ
ตะเกียบคุณไปไหนอันนี้เปล่า
นี่อยู่นี่
นี่คุณนะ แล้วก็มี ขนมเส้นด้วยนะครับ ขนมจีนนะครับเส้นขนมจีนนะทุกคน นี่นะเส้นขนมจีนด้วยนะทุกคน เราจะใส่ตรงนี้นะ คุณชอบกินไหมขนมจีนนะทุกคน
ชอบฮะขนมจีนเขาชอบกิน
ไว้ตรงนี้นะทุกคน ผมก็ชอบเหมือนกันนะ นี่นะ บุฟเฟ่เลยนะวันนี้แบบบุฟเฟ่เลยอะ แบบโมจินเยียวเลยทุกคนประมาณนั้นอะ ไปมากินด้วยกันนะทุกคนแซ่บๆครับวันนี้ส้มตำนะครับส้มตำปูปลาร้านะครับจัดเต็มนะครับวันนี้ กับวิวนะครับบรรยากาศนะครับ ที่จุดกลางเต็นท์นะครับ ดูในบางคนก็จะถามว่า มากินอะไรแถว มาลงทุนอะไรกินแถวนี้นะครับมันได้บรรยากาศด้วยนะทุกคนไม่ว่าอะไร ได้บรรยากาศดีนะครับ มา ลุยครับ ยอก โอ้ย ลองกินคำแรกก่อนนะครับ
คำที่หนึ่ง
คำแรก
ขึ้นไปบนดอยแล้วต้องระวังมาระมัดระวัง
ขับโตๆเลยนะทุกคนนี่
<laughs> ไม่ใช่นะ
ทุกคนเห็นไหมครับ ไปครับ แซ่บๆด้วยกันนะทุกคนมา
คำที่สองผมกินอันนี้ครับ
ร้านนี้เขาทำอร่อยเนาะ
ใช่
อร่อยเลยแหละ วันนี้มานั่งชิวๆนะทุกคน เนี่ยบรรยากาศด้วยนะก็เลยมีไก่ด้วย ไก่โตๆเลย เนี่ยทุกคนต้อง จิ้มแบบนี้เนาะ กินแบบบ้านๆอย่างเงี้ยไทยบ้าน ลองไก่ดู ไก่นี่ข้าวหมักอร่อย แซ่บ อีกะล้ำขนาดเนาะ
ใช่
ล้ำขนาดนัก กินกับไก่ด้วยนะ กินกับขนมเส้นด้วยเนี่ย ภาคเหนือเขาเรียกว่าขนมเส้นครับถ้าเป็นภาคกลางอะ ภาคกลางเขาเรียกว่าไหน อีสานเขาเรียกว่าข้าวปุ้นซาวใช่ไหม ถ้าเป็นภาคกลางก็ เส้นขนมจีนนะ
ครับ
วันนี้ได้บรรยากาศสุดๆเลยนะครับทุกคน จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะวันนี้ ปกติจะเผ็ดทุกคลิปนะครับ แต่วันนี้กินได้สบายๆนะครับทุกคนเอาเลย
ตกละเรียบร้อย
ขนมจีนเนาะ
ขนมจีน
ก็คุณตำมือผมอ่ะ
โคที ห้องมีกับเครื่อง
เส้นกรอบนะ
ครับ
บรรยากาศดีเนาะ สบายสบาย เย็นฉุยๆ ทุกคนคงอยากกันนะ แปลกนะ เวลาคนกิน ข้าวหรือกินอะไรอร่อยๆนะต้องแบบ นะ
ใช่
คือถ้าไม่พูดแบบนั้นคือมันเหมือนกินไม่อร่อยเนาะ มันจะไม่ได้รสชาตินะครับ ถึงความอร่อยนะครับ พ่อแม่พี่น้องเนอะ แซ่บๆน้ำกันเนอะ
ล้ำขนาดเนอะอุ้ยเกือบตก
โอ้ย ข้าวขนมเส้นเลยเนี่ย แซ่บ มันจะย่อย วันนี้เหมือนมากินข้าวเลยเนาะ
ใช่
กินข้าวเล่นตัว หนังทุกคน หนังงู
อร่อย
กินแบบนี้นะคน ลามกจกกระเป็ดเนาะ
ใช่
โคตรอร่อย
แซ่บ
ค่อยๆกินก็ได้เนาะ
ใช่
ไม่รีบใช่ไหม
ไม่รีบอะ
ว่าคุณรีบ
ไม่ แต่ก็กินผักมันเลยนะ
กินผักมีประโยชน์นะ ไก่
ตกไก่ไก่อร่อยแซ่บไม่ใช่แซ่บ มันอร่อย
ไก่นัวๆนะทุกคน เป็นไก่หมักนะ เป็นไก่อบครับ ไก่อบหมักมาแล้วแล้วก็อบอีกทีนะทุกคน นี่อะไรนะกระดูกอ่ะ
ลูก
ถ้าทุกคนมากินด้วยมันจะได้บรรยากาศมากนะทุกคน ลมมันโต้หน้ามาอย่างนี้นะ เย็นสบายด้วยไงบวกกับบรรยากาศดีๆอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ไม่มีอะไรความสุขแบบนี้นะโอ้ทุกคน ไม่มีอะไรแล้ว
อืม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 
มันถึงเหมาะขนาดนั้น
ใช่ อ่า
เหมาะแต่เหมาะว่า คุณลองกินมะนาวหน่อยบีบมะนาวนะใส่ปาก
คุณลองก่อนคนแรก เอาเลย
อันนี้ใช่ไหม
อืม
ทุกคนนะ มะนาวไม่ได้เปรี้ยวเลยนักหนาหวาน
เปรี้ยว
ส้ม
ไหนเมื่อกี้คุณทำง่ายอะไรนะ
มันหวานอยู่
<laughs>
หวานดี
คุณลองทำหน้าเมื่อกี้ ทำหน้าเมื่อกี้ดิ
ทำได้ไง
ทำหน้าเปรี้ยว <laughs>
ไม่ได้กับผักบุ้งเลย ต้องกินผักให้คนดูด้วยนะ ทุกคน ตอมอะไรนักหนาเนี่ยอยากกินด้วยก็บอกเลย
ใช่เหมือนมันอยากกินด้วย
บินมาเหมือนว่าฝูงบินต่ำ บินวิวบินว่าวอ่ะ
ไก่
อร่อยคุณกินชอบกินคอไหม เฮ้ยมีคนมาใช่ไหมเนี่ย
อืม
ใช่มั้ง ก็คนมานี่อายใช่ไหม
ไม่อาย
ฮะ
เฉยๆ
เหรอ
อืม
มาถ่ายคลิปอะเนาะ
ใช่
เขาว่า เราบอกเขาว่า ผมมาทำคลิปครับถ่าย YouTube ครับ เขาจะมาติดตามเรานะ
อืม
เข้ามาดู เราบอกเขาว่าผมดังครับเนี่ย พอเขากด Subscribe เข้ามาดูเอ้าผู้ติดตามแค่100เดียว ดังไงวะ หลอกคนดู
ใช่หรอก
ผู้ติดตาม100เดียวนี่ดังแล้วเหรอใช่ไหม
ใช่
เรื่องของผมอ่ะ ดังก็ดังเรื่องของผม อย่าเผือก ผมว่าไก่นี่อร่อยดีว่ะคุณโค้ช
อ่ะ
ผมว่าแซ่บดีนะ คลิปหน้าเราจะมาทำลาบใช่ไหม
ครับ
เราจะทำลาบกันนะทุกคน
ลาบ
มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเรานะครับให้เราทำลาบนะครับแต่เราเมื่อเช้าเราจะ วันนี้เราจะทำลาบเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่า มันปิดหมดแล้ววันนี้เพราะว่าเขาไม่ให้ฆ่าสัตว์หรือว่าวันอะไรไม่รู้อะ ใช่ไหม
น่าใช่นะ
เป็นวันฆ่าสัตว์ใช่ไหม ก็วันศีลนะวันนี้วันพระหรือเปล่า ปิดร้านหมดเลยทุกคนก็จะกินลาบ ก็เลยต้องซื้อส้มตำมาแทนนะ แซ่บดีกว่าทุกคนเนาะ โคตรอร่อยนี่ผมชอบกินนี่เนี่ย <coughs> กินถั่วกินถั่ว
ไปแล้ว
แกน
น้ำไหม
น้ำไม่ได้เอามาดิน่ะลืมตลอดเลยทำคลิปเงี้ย
โอ้อีกแล้วเหรอ
เมื่อกี้เราเอาน้ำมาไม่ใช่เหรอขวดน้อยอ่ะ
ใช่
อยู่นั่นเหรอ
ไม่เอามา
อ๋อ แล้วคุณกินไปแล้วใช่ไหม
กินไปแล้วหนึ่งขวด
ไม่ใช่ว่าเผ็ดนะ
เผ็ด
มันเกณฑ์ไง
มันกินถั่ว
อะไรหมด
สุดท้าย
สุดท้ายแต่มันท้ายสุดนะครับ
ใช่ครับ
มือเลอะมาแล้วทุกคน จะกินแบบมารยาทเป็นผู้ดีมันก็ไม่ได้นะ ต้องกินอย่างนี้ ถ้ากินแบบผู้ดีก็แบบต้องใส่อะไรนะ อะไรติดคอวะ ต้องใส่สูตรเนาะทุกคนเนาะ
อืม
แต่ถ้าคนแบบกลางๆมาหน่อยก็ กินเหมือนเนี้ยทุกคน ผู้ดีหน่อยนะ แต่ถ้าลงดรอปมาเลยนี่ก็ต้องใช้มือนะ ยุบยุบยุบแบบนี้หน่อย ถ้าเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วอะไรทุกคนนะ นิ้วก้อยต้องแบบนี้นะต้องโผล่แบบนี้นะทุกคน แบบนี้เลย กินแบบนี้เลยเนี่ย แล้วก็จูบในกล้องเลย มันแบบเนี้ย สะบัดนี้หน่อยนะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แค่นั้นอ่ะ
เฮ้ย
ถ้าเขาเป็นตุ๊ดนะ
ใช่ครับพี่ตุ๊ด นี่จะทำยังตุ๊ดเหมือนเดิม
แต่เราเป็นแบดบอย
ใช่
จะมาทำแบบลงแบบนี้ไม่ได้ แบบนี้แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
เสียทรงหมด
เสียทรง ต้องกินแบบดีๆ พวกบ้าไปเที่ยวดอยนะทุกคนนะ
อืม
เที่ยวดอยช้างนะ
ครับ
ว่าดอยช้างน่าสนุกนะ ที่จริงวันนี้วันหยุดนะเนี่ย ถ้าไปเที่ยวดอยกันนี่ นักท่องเที่ยวเยอะเลย ก็ขึ้นทางนี้แหละทุกคนทางที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้ ขึ้นไปทางนี้เลย ก็ไปทางนี้นะตรงทางนี้ก็จะเป็นอำเภอแม่สวยนะครับ ขึ้นทางนี้ก็จะไปดอยช้าง บัววาวี อะไรคุณโค้ช อิ่มแล้วเหรอ
ใช่ อิ่มยัง
ใครอิ่มแล้ว ก็บรรยากาศมันดีไง วิวมันดีด้วยไงคุณโค้ช ก็เลยต้องช้าหน่อยนะ ลีลารีแลกซ์หน่อยนะ
ก็กินให้หมดนะครับไม่อยากให้เหลือ
ต้องกินให้หมด เดี๋ยวถ้าเราไม่หมดเดี๋ยวหลังกล้องเรากินให้หมด เดี๋ยวเราตัดไปหลังกล้องปุ๊บเรา ถ่ายอะไรเสร็จแล้วกินหลังกล้อง ไก่นี้ได้เยอะนะคน25 บาทเอง ลมเย็นเนาะ
ครับ ขนมจีน
ขนมจีนน้ำเงี้ยว ขนมจีนน้ำยา
งามงาม อืม
แป๊บนึงนะ ผมว่าผม เผ็ดว่ะคุณโค้ชว่ะไปแอบกินน้ำได้มาเนี่ย
ได้กินน้ำได้
เดี๋ยวคนกินให้เสร็จนะ
ใช่
เดี๋ยวมาแป๊บนึง น่ามีอะไรปะ
ไม่บอก เข้าไปเอาน้ำอยู่แล้ว โอ้อากาศดีครับเย็นลมเย็นมาก ใกล้จะหมดแล้วครับตอนนี้
น้ำนี้โค้ช โค้ชนะครับ
น้ำ
โค้ชแล้วเนาะ
เออ
โอ้ตายละ
ตายแล้ว
น้ำหมดแล้วทุกคน ว่าจะไปเอาน้ำ ทีแรกบอกไม่เผ็ดชิวๆหลังๆมาเผ็ดละ
แต่ตอนนี้ เออ
นี่คุณกินให้หมดนะทุกคน เป็นไงครับอร่อยไหม แซ่บนัวใช่ไหมครับทุกคน
ใช่อร่อย ส้มตำนะครับ
บวกกับบรรยากาศนะ แซ่บ ของกินนี่หลักเท่าไหร่นะหลักร้อยใช่ไหม
ใช่
แต่วิวนี่หลักพันเลยนะทุกคน สวยงามนะครับ เผ็ดมากเลยทุกคน ทีแรกบอกไม่เผ็ดตอนนี้เผ็ดละ กินให้หมดแล้วนะคุณโค้ช ผมไม่ไหวละ เป็นไงครับ อาหารวันนี้ คือดีไหมครับคุณโค้ช กดไลค์อย่างเดียวเลยเราอะ ก็เดี๋ยวต้องขอตัวไปหาน้ำหาอะไรกินหน่อยนะคนนะ ก็คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะทุกคนมากินส้มตำให้ทุกคนดูนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ วันนี้ว่าจะพาไปกินลาบนะครับแต่กินลาบดิบให้ทุกคนดูนะ แต่ว่ามันร้านมันปิดหมดเลยนะทุกคน ก็เลยต้องเอาส้มตำมาแทนนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับคลิปหน้านี้ครับจะทำลาบแน่นอนครับ 100% นะทุกคนรอชมด้วยนะครับคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคน สำหรับวันนี้ผมกับเพื่อนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ กินให้หมดเลยคุณอ่ะ
ก็
กินให้หมดเลย เร็วเร็วเร็ว
คุณกิน
กินให้หมดเลย
กินได้หมด